สวัสดีนะครับ ผมเชฟไบรท์นะครับ ก็ยังอยู่ที่จังหวัดเอ็กเซนเช่นเดิมนะครับ อันนี้เราถ่ายภาพมาตะลุยหิมะกันนะครับ อันนี้คือร้านนะครับ ดูรอบๆนะครับ เดี๋ยวเชฟไบรท์จะพาไปชมร้านเออของแห้งนะครับ ก็คือซุปเปอร์มาร์เก็ตของเอ่อเพื่อนบ้านนะครับ ก็คือเป็นคนต่างชาตินะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปด้วยกันนะครับ อันนี้คือบริเวณนะครับอ่าโอเค ดูรอบๆนะครับ อันนี้ก็คือส่วนเอ่อสำหรับเอ่อเวลาเป็นช่วงซัมเมอร์นะครับ ตรงที่เชฟไบรท์ยืนอยู่นี่จะเป็นเอ่อเป็นลานเบียร์นะครับ แล้วก็จะมีเอ่อดนตรีสดเล่นทุกวันนะครับ สนุกมากเลยครับ เชฟไบรท์ก็ตั้งโต๊ะหน้าร้านแล้วก็อ่ะมาเดินเที่ยวกัน เด็กยังเล่นหิมะกันอยู่เลยครับ ไปเดินเที่ยวกันนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าไม่ไกลครับ จะไปซื้อไข่สักหน่อยครับ เป็นร้านเพื่อนตะลุยหิมะครับ อันนี้ครับบ้านเมืองของจังหวัดเอ็กเซนนะครับ ที่เชฟไบรท์พาลุยครับ ไปลุยด้วยกันครับผม อันนี้บ้านช่องนะครับ เป็นเอ่ออยู่ในถนนเอ่อที่เขาเรียกเอ่อ walking street เหมือนกันนะครับ แต่เป็นจังหวัดเล็กๆนะครับ จังหวัดเอ็กเซนของประเทศเดนมาร์กนะครับ ก็มีร้านโรงครับ แต่ช่วงนี้ปิดอยู่ครับ เพราะเป็นช่วงโควิดนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราพาเดินเล่นกัน ลุยหิมะด้วย เชฟไบรท์ออกมาก็ต้องใส่แมสครับ